85 23 71 75 59 มาดูนะคะ 85 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 85 เป็นจำนวน2หลัก 23 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 23 เป็นจำนวน2หลัก 71 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 71 เป็นจำนวน2หลัก 75 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 75 เป็นจำนวน2หลัก 59 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 59 เป็นจำนวน2หลัก 85 23 71 75 59 เป็นจำนวน2หลักทุกจำนวน โจทย์ถามว่าจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใด เป็นจำนวน2หลักเท่ากันทุกจำนวน เราก็จะต้องดูหลัก10นะคะ หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 8 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 2 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 7 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 7 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 5 เราดูสิคะว่าจำนวนใดในหลัก 10 มีค่ามากที่สุด 8 2 7 7 หรือว่า 5 คะจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใด ก็คือ 8 นะคะ 8 ในหลัก 10 มีค่ามากที่สุด ดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็คืออะไรคะ ก็คือ 85 ตอบจำนวนที่มากที่สุดคือ 85 85 23 71 75 59 จำนวนที่น้อยที่สุดคือจำนวนใด 85 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 85 เป็นจำนวน2หลัก 23 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 23 เป็นจำนวน2หลัก 71 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 71 เป็นจำนวน2หลัก 75 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 75 เป็นจำนวน2หลัก 59 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 59 เป็นจำนวน2หลัก 85 23 71 75 59 เป็นจำนวน2หลักทุกจำนวน ในการที่จะบอกว่าจำนวนใดน้อยที่สุดเราต้องดูในหลักสิบค่ะ หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข8 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข2 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข7 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข7 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข5 8 2 7 7 5 จำนวนใดน้อยที่สุดคะ ก็คือ2นะคะ ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 23 85 23 71 75 59 เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย 85 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 85 เป็นจำนวน2หลัก 23 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 23 เป็นจำนวน2หลัก 71 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 71 เป็นจำนวน2หลัก 75 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 75 เป็นจำนวน2หลัก 59 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 59 เป็นจำนวน2หลัก 85 23 71 75 59 เป็นจำนวน2หลักเท่ากันทุกจำนวน ในการเรียงลำดับจากมากไปน้อย เราก็จะดูในหลัก10ก่อนค่ะ หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 8 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 2 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 7 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 7 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 5 8 2 7 7 5 จำนวนใดมากที่สุดคะ ก็คือ 8 ดังนั้น เรียงจากมากไปน้อยจำนวนที่มากที่สุดก็จะคืออะไรคะ ก็คือ 85 8 แล้วต่อไปอะไรคะ มีเหลือ 2 7 7 5 จำนวนที่เหลือจำนวนใดคะที่มากที่สุดก็คือ 7 มี 7 อยู่ 2 จำนวน ในหลัก 10 เท่ากันดังนั้นเราก็ต้องดูในหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเป็น 1 หลักหน่วยเป็น 5 1 กับ 5 จำนวนใดมากกว่าคะ ก็คือ 5 ดังนั้นจำนวนต่อไปก็คืออะไรคะ ก็คือ 75 75 แล้วต่อไป ก็คือ 71 75 แล้ว 71 เหลือจำนวนใดบ้างคะ ในหลัก 10 นะคะ ก็คือเหลือ 2 กับ 5 จำนวนใดมากกว่า 2 หรือ 5 คะ 5 จำนวนต่อไปก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ก็คือ 59 และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 2 ในหลัก 10 ก็คือ 23 59 แล้วต่อไป 23 เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย 85 75 71 59 23 85 23 71 75 59เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก85เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 85เป็นจำนวน2หลัก23เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 23เป็นจำนวน2หลัก71เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 71เป็นจำนวน2หลัก75เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 75เป็นจำนวน2หลัก59เป็นจำนวนกี่หลักคะ1 2 59เป็นจำนวน2หลัก85 23 71 75 59เป็นจำนวน2หลักทุกจำนวนเราก็ต้องดูในหลัก10นะคะ หน่วย10หลัก10เป็นเลข8หน่วย10หลัก10เป็นเลข2หน่วย10หลัก10เป็นเลข7หน่วย10หลัก10เป็นเลข7หน่วย10หลัก10เป็นเลข5เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ8 2 7 7 5จำนวนใดน้อยที่สุดคะจำนวนที่อยู่ในหลัก10จำนวนใดน้อยที่สุดก็คือ2ใช่ไหมคะดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ23 23แล้วจำนวนต่อไปคืออะไรคะ เหลือ8 7 7 5 2แล้วต่อไป5ดังนั้นจำนวนต่อไปก็คืออะไรคะ ก็คือ59 5แล้วต่อไปอะไรคะจำนวนที่เหลือมี8 7 7 5แล้วต่อไป7มี7อยู่2จำนวนเท่ากันดังนั้นเราก็ต้องดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเป็น1หลักหน่วยเป็น5 1กับ5จำนวนใดน้อยกว่ากัน ก็คือ 1ดังนั้นจำนวนต่อไปก็คือ71ในหลักหน่วยนะคะ1แล้วต่อไป5จำนวนต่อไปก็คือ75เหลือจำนวนใดคะ อีกหนึ่งจำนวนที่มากที่สุดในหลัก10 2ไปแล้ว5ไปแล้ว7ไปแล้วนะคะก็เหลือ8จำนวนที่มากที่สุดในข้อนี้ก็คือ85เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก23 59 71 75 85